ในสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทำให้ธุรกิจการบินหลายเจ้าต้องยุบตัวลงแต่ไม่ใช่กับสายการบินซูเปอร์แอรสายการบินเดียวที่สามารถลดต้นทุนและสร้างกำไรมหาศาลในช่วงเวลาที่เลวร้ายแบบนี้กลายเป็นธุรกิจที่ถูกจับจ้องมากที่สุดในตลาดการขนส่งโลกด้วยคอนเซปต์ของการทำงานที่ว่าใครๆก็บินได้ย้อนก่อนนั้นปลดลูกชายผมอยู่ในนั้น เช็ดนายเช็ดนายลงไหนโซโนตลิงชั้น3คนครับมาๆม,ม,มาสายนี้ไม่ผ่านต้นรถตรงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไปรอสาย45ตรงหน้าโรงพยาบาลจอดจอดจอดไม่พูดโดยสายจะลงคุณเชฉดชัยครับทวยบอกเราทีว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ซุปเปอร์แอร์เป็นสายการบินชั้นต่ำที่ประสบความสำเร็จที่สุดแล้วครับ ได้ครับคุณกมนด้วยแนวคิดที่ว่าใครๆก็บินได้จึงเป็นเรื่องท้าทายสําหรับสายการบินของเราในการบริหารต้นทุนซึ่งทางเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรือลดคุณภาพในบางส่วนแต่พวกเราเชื่อว่าลูกค้าทุกท่านจะได้รับการบริการที่คุ้มค่ากับค่าโดยสารที่พวกเขาจ่ายไม่มีแบงค์่อยหละมึงก็ลงไปเลยเออคุณครับช่วยเร่งแอร์ให้หน่อยได้ไหมครับร้านมากกับป่าน้าตาดูว่า ซูเปอร์แอร์จึงได้เลือกใช้เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดพีเจนทรีเตซในการขับเคลื่อนทางซูเปอร์แอร์จึงสามารถที่จะลดราคาและมอบโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟ้าอ่านั่นฟังดูทันสมัยมากเลยครับคุณแชตชัยคุณพอจะช่วยอธิบายการทํางานอันมหัศจรรย์ของเจ้าพีเจนทรีเตเซให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับอ๋อก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่อย่าลืมให้อาหารมันวันละสองมือเลี้ยงมันด้วยธัญพืชไม่ก็เข้าฟ้าและอย่าลืมเปลี่ยนกระดาษหนังสือพิมพ์อาทิตย์ละสองหนนั่นมันเครื่องยนต์แบบไหนน่ะ ยนพลังขับเคลื่อน3 0 0พันแรงพิระพีเจนตรีาเซิจึงสามารถสร้างกำไรจากการลดต้นทุนและส่งเสริมการฟื้นฟูของระบบนิเวศจากการลดคาร์บอนไดออกไซด์คุณคิดว่านี่เป็นการทารณุณกรรมสัตว์ไหมครับโอ้ไม่แม้แต่นิดเดียวทางซุปเปอร์แอร์ได้ทำการไถ่ชีวิตนกทุกตัวมาจากร้านไก่ทอดทางเราก็แค่ขอให้พวกนกจ่ายค่าตอบแทนเป็นแรงงานเฉยๆถือว่าเป็นความสัมพันธ์แบบธุรกิจล้วนๆคุณดูกระตุน้นมากเกินไปไม่ไม่ไม่ไมขนาดนั้นโอเคแล้วทีนี้เราจะลงจอดยังไงล่ะ